เดี๋ยวก็รู้เวลามีลูกอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เวลามีลูกเขาจะว่ากูบอก กูบอกมึง
บอกมึงอะไร
เอาเหรอ
ก่อนจะนอนมี
ครับ
ตะโกนบอกพี่ป๊อปพี่ป๊อปไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ป๊อปไปไหนแล้ว
ห้องน้ำ
โอเคขอบคุณครับ
พี่ป๊อปอะพิมพ์จะบอกพี่ป๊อปว่า พี่ป๊อปอยู่ตรงนู้นตรงโต๊ะไอ้กินข้าวอ่ะพี่ป๊อปไม่มีไอ้นี่อยู่ห้องนอน ป๊าป๊า ป๊าป๊าอย่าลืมแปรงฟันนะ ไปตะโกนบอกพี่ป๊อปทุกวันเลย ป๊าป๊าอย่าลืมแปรงฟันนะ ไม่ได้สอนมันนะมันพูดเอง
ผักที่มาจากดอยตุงเลยไหมผักเลย
อ๋อ
โฆษณาเปล่า
อ๋อโครงการหลวง
อืมเฮ้ยเรามีมีคุณประโยชน์จริงเนี่ยเอาสุดยอดจริงเนี่ย
อันนี้สลัดอะไร
ตลาดแขก
สลัด <laughs> ไม่ใช่สลัดไข่อะ ไม่กินเสร็จกินเสร็จแล้วสลัดอะไร สลัดตูด
สาธุ สาธุ
ปิ่นกินอะไรอ่ะ
สาธุ
สาธุอะไร
กลับมานี่เลย สาธิตเกษตร
อายุเกินสอบเข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ศาสตร์ทักษะที่สอบไม่ได้เลย
จริงเหรอ
อายุเกินหมด หมูมั้งลูก กินแต่อะไรไม่รู้เนี่ย
โตเกินแล้วเหรอ
สาธิตมันรับแบบ
เข้ามัธยมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหมือนถ้าปิ่นจะเข้าอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะมีอย่างนี้พี่เมนพี่เมนให้ลูกสอบสาธิตใช่ไหมสมมติมีการศึกษาเนี่ยที่จะเข้าปีนี้ปีสองห้าห้าห้าใช่ไหม มันจะขายไป
ต้องอายุไม่ได้เหรอ
มันจะขายไปสมัครประมาณต้นปีอ่ะประมาณมกราเนี่ยจะขายไปสมัครอะไรแล้ว แล้วมันจะแบบมันจะระบุเลยนะว่า เด็กเกิดสิบหกธันวา ปีสี่หกถึงสิบหกธันวาปีสี่แปด
เออ
ถ้าเกิดเกินนี้หรือเด็กกว่านี้ ไม่รับสมัคร
เหรอ
เฮ้ยพี่มีของกินน้ำนะ
ได้